คุณคิดว่าปลากระพงที่อร่อยที่สุดต้องมาจากทะเลลึกใช่ไหม แต่บางทีคำตอบนั้นซ่อนอยู่ในพื้นที่แห่งนี้ วันนี้ CP AXTRA โดยแมคโครและโลตัสพามาไขความลับแห่งรสชาติปลากระพงที่เติบโตด้วยสามน้ำ พร้อมฟังเรื่องจริงของเกษตรกรที่เลี้ยงปลามา ยี่สิบ ปี ชุมชนชายฝั่งที่ไม่เคยห่างจากทะเล เป็นกลุ่มประมงเล็กๆ ที่เริ่มต้นจากเลี้ยงปลาบ่อเล็กๆ จนกลายเป็นฟาร์มที่เลี้ยงได้ทั้งครอบครัว และนี่คือพี่นฤมลเกษตรกรผู้หญิงแกร่งที่เลี้ยงปลากระพงมากว่า ยี่สิบ ปี จุดเริ่มต้นของการเลี้ยงปลากระพง เนื่องจากที่นี่ไม่เหมือนที่ไหนในประเทศ เพราะมีน้ำสามน้ำไหลเวียนตลอดปี น้ำกร่อย น้ำจืด และน้ำเค็ม ทำให้ปลากระพงแข็งแรงและเนื้อหวาน ไม่มีกลิ่นคาวเลยสักนิด เพราะเลี้ยงด้วยอาหารสด น้ำหมุนเวียนสะอาด ใส่ใจทุกขั้นตอน พวกเขาใช้เวลาเลี้ยงนานถึง สอง ปีกว่าจะได้ปลาพร้อมขาย แต่แล้วโควิดก็มา การส่งออกหยุดชะงัก รายได้หายไป สิ้นหวังเกือบหมดสิ้น เหมือนฝันกลายเป็นจริงที่ CP AXTRA โดยแมคโครและโลตัสเข้ามาช่วยสนับสนุนกระจายปลาจากบ่อ ทำให้อาชีพนี้สามารถเดินต่อได้ จากกลุ่มประมงเล็กๆ วันนี้ได้เติบโตไปพร้อมโอกาส มีรายได้มั่นคง ลูกหลานได้เรียนสูง และปลาที่เลี้ยงด้วยใจ ได้ไปอยู่บนโต๊ะอาหารของคนไทยทั้งประเทศ
ได้เข้ามารู้จักกันเยอะมากขึ้นค่ะ ภูมิใจตรงที่เมื่อลูกค้าได้ไปซื้อปลากระพงที่ CP AXTRA ใช่ไหมคะมาทำอาหารกินแล้วรู้สึกเราเขาชมว่าอร่อยรู้สึกภูมิใจที่เราเป็นเกษตรกรเลี้ยงปลากระพงสามน้ำค่ะฝากถึงผู้ซื้อปลากระพงสามน้ำที่ CP AXTRA นะคะว่าเนี่ยปลากระพงสามน้ำที่ร้อยจังหู้ค่ะ
เรื่องราวของเกษตรกรตัวเล็กจะไม่มีวันเล็กอีกต่อไป เพราะ CP AXTRA โดยแมคโครและโลตัสเชื่อในคุณค่าของทุกความพยายาม พร้อมส่งต่อและสนับสนุนเกษตรกรทุกคนให้ไปได้ไกลกว่าที่เคย